มื้อนี้ลองตำมะละกอดูจ้า มันจะอร่อยแค่ไหน ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่มะนาวเข้าไปจ้า ใส่ปลาร้าเข้าไปจ้า จูด อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวเค็ม เราไม่กินชูรสนะคะ ใส่แต่ ชูรสบ่กินจ้า ใส่มะนาวแล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็นี่เลยจ้า แล้วก็นี่เลยจ้า ตำเลยจ้า ตำเลยจ้า เป็นตาแซ่บ <laughs> แคนดี้ก็นั่งอยู่นั่นว่าเอียกๆ อยู่ มันมีคนแพนกล้องให้ โอ้ย โอ้ ซิม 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 ซิมเบิ่ง แม่งเอ้ย โอ้ย ไม่ได้เรื่องเลย อู้ย ตาย ตาย ตาย